สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับสวัสดี FC พี่จ่าทุกท่านครับ มื้อนี้ครับพี่จ่าปทุมราชครับพาพี่พาน้องครับ มาเบิ่งงัวท้องกับงัวแม่สาวครับพี่น้อง งามๆทุกโตครับมื้อนี้3โตนะครับ ประกันท้อง2โตครับพิกัดอยู่บ้านสหกรณ์นิคมตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับ ประกันท้อง2โตแม่สาวตัวหนึ่งครับเป็นแม่สาวโตบักใหญ่หนึ่งพี่น้องแข้งขาใหญ่เดี๋ยวเบิ่งนำกันครับเดี๋ยวเราเริ่มจากงัวท้องก่อนนะครับและแม่สาวและก็แม่ท้องนะครับอ่ะ3โต เดี๋ยวเบิ่งนำกันแต่ละโตครับโตแรกนะครับ เป็นงัวท้องครับท้องกับเจ้าสติงเล่นะครับอีก3มือครบ7เดือน นะครับเรียมโตงามๆแดงๆจังซี่ครับ เปิดไว้นะครับ 31,000 ครับพี่น้อง ต่อรองได้ครับส่งฟรี150 กิโลครับพี่น้อง 31,000 ต่อรองได้ครับงัวตัวนี้กินเก่งสุดๆเลยพี่น้องครับหญ้าแก่ๆก็เกินล่าวใส่กินง่ายนะครับเลี้ยงง่ายงัวตัวนี้ สูง137บวกลบครับ เคยมีลูกแล้ว2โตนะครับโตที่3ในท้องครับท้องกับเจ้าสติงเล่ครับพี่น้องนะครับ นี่วันที่ผสมครับวันที่4พฤษภาคม66กำหนดคลอด11กุมภาพันธ์67ครับมีใบมีหลอดครับ งัวท้อง2โตที่เป็นคอกเดียวกันนะครับที่อยู่สมหม่องเดียวกันนะครับข้าพี่น้องอยากซื้อไปนำกัน 31,000 ต่อรองได้ครับนาโนงามนะครับเหลี่ยมโตงามอ่างลึกดีครับ ประกันท้องครับตรวจท้องโดยอัลตราซาวด์ครับ ประกันค่าทุกค่าถอนครับ15มื้อครับทางจังหวัดอำนาจเจริญครับลมแห้งครึ้มคือเก่าครับมื้อนี้ เมฆหลายนะครับ เอา 31,000 ประกันท้องประกันตำนี้ครับพี่น้องค่าทุกค่าถอนครับกินเก่งครับงวดตัวนี้ อ่ะนานกแก้วครับนานกงาม ขีบหูดำครับจมูกสีดำนะครับนี่ ขวัญจับอยู่หมองนั่งครับลำโตยาวอ่างลึกดี เล็บก่อเท่าครับปกติดีนุ่มสีเต่าครับนุ่มงามน้ำรางสวยครับ บอกง่ายๆคืองัวตีเหลี่ยมโตดีพี่น้อง 31,000 ท้องสีเขา7เดือนครับอีก3มือครบ7เดือน สนใจโทรมากครับพี่น้อง ตัวหนึ่งกับตัวที่3เป็นงัวคอกเดียวกันนะครับจังเบิ่งกัน นะครับ งัวคอกเดียวกันพอผสมนี่ตัวนี้สมสติงเล่ครับอีกตัวหนึ่งสมเจ้าซุปเปอร์แมน นะครับค่าพี่น้องอยากเอาไปนำกันนะครับ ส่วนงัวสาวกับคนละคอก เพศดำพ่วงหางดำครับพี่น้อง ตัวแรก 31,000 ส่งฟรี150โลครับ นี่ครับหน้าตาเพิ่น กินเก่งนะครับงัวตีเล่มเก่งนะครับ กินเก่งแห้งหญ้าค่าแก่ๆเนี่ยพี่น้องเอ้ยเล่าใส่นะครับ โอ้ยลม อ่ะตัวแรก ลำโตยาวเลี่ยมโตดีพี่น้องเลย <laughs> นะครับนี่ก็สีสักพันแล้วท้องใหญ่พร้อม โอ้ลมนะครับเพศดำดีครับพี่น้อง พ่วงหางดำนุ่มสีเต่าเบิงฟังขวา นะครับหน้าหนงงามปะ เนี่ยเอาเบิง ไปจ้าติดขอกงัว นี่ครับ 31,000 ต่อรองได้ครับทองสีเขา7 เดือนกับเจ้าสติงเล่นะครับ อีกตัวหนึ่งกับทองสีเขา7 เดือนด้วยกันตัว นะครับควันจับจุหมองนะครับมีคลิปตัวทองนะครับอันตราซาวด์แล้ว นะครับ เบิ่งไกลๆครับนี่เล็บหน้าของงามครับเล็บหลังงามกระเท้างามนุ่มงามนุ่มสีเต่า อ่างเล็กดีกินเก่งครับ ท้ายแล้วสิออกไปให้เพื่อนเล่มนะครับ ตัวแรก 31,000 นะครับง้อเป็นตะเลี่ยงพี่น้อง มันเลี้ยงง่ายครับง้อตีเล่มเก่ง นะครับ เอาสูง137บวกลบครับลูกที่3ในทองครับปากกันทองครับปากกันค่าโทค่าท้อนครับพี่น้องส่งฟรี150 โลนะครับ150 โล ต่อไปนะครับไปเบิง แม่สาวพี่น้องแม่สาวให้น่าสนใจครับพี่น้องตัวที่2ครับไปเบิงแม่สาวครับวันนี้ครับ ตัวที่2ครับพี่น้องครับเป็นงัวแม่สาวครับ สูง141บวกลบครับ ไว้ประมาณ2 ปีครับพี่น้องครับเหลี่ยมโตงามๆหนังหนาๆโตใหญ่ๆครับ เปิดไว้ 29,000 ครับ 29,000 ครับพี่น้องครับ นี่ ท้ายสูง141บวกลบครับ ไว้ประมาณ2 ปีครับ บ่แน่ใจว่าเขาเจ้าสมมาหรือยังครับพี่น้องขายราคาแม่สาวนะครับ 29,000 นะครับเพิ่นว่าเป็นลูกหลอดนะครับแต่ว่าบ่มีใบหลอดให้ก็เอาตามเป็นแม่สาวเลยกันนะครับเบิ่งตามนี่เลย นะครับขาถกขาถอนประกันให้ครับส่งฟรี150 กิโลครับ แข้งขาแบบใหญ่พี่น้อง29นะครับผู้ใดหาแม่สาวงามๆ นี่ครับหนังหนาดีแข้งขาใหญ่ครับเป็นเครื่องโบดพร้อมนะครับ เอา นะครับขาถกขาถอนประกันให้ครับ เบิ่งขอบหูเพิ่นครับขอบหูดำจมูกดำบ่ฉีกบ่แหว่งครับตรงหน้าเพิ่นก็มีห้อยขูดห้อยหยังห้อยถลอกนะครับ กับตรงแก้มเพิ่นด้านซ้ายนะครับตัวนั้นเพิ่นห้อยถลอกก็ต้องเป็นตะหน่อยแล้วครับแต่ก็เศร้าแล้วครับฝันจับอยู่หมองนั่งทับนะครับ เล็บขอเท่าปกติครับนมสีเตามีติงด้านหลังติงหนึ่ง นะครับก็มีตรงแก้มเพิ่นถลอกพี่น้องน้ำดำเห็นบ่ตะหน่อย นะครับเศร้าแล้วเป็นตะหน่อยแล้วลุงเนาะ โตใหญ่ครับพี่น้อง โตใหญ่นะครับ อ้วน ขาแบบใหญ่เลยพี่น้อง 29,000 ครับ เพศดำนะครับพ่วงหางดำ นะครับเป็นตัวที่2ครับตัวที่3ก็บ่ได้เปิดแล้วครับพี่น้องครับติดจองไปแล้วนะครับเหลือ2ตัวบัดนี้ นะครับเหลือ2ตัวตัวทองตัวแรกกับตัวนี้ละ เอานะครับ นี่ ครับอ้วนๆตันๆอ้วนแห้ง เพศดำพ่วงหางดำครับนุ่มมีติงด้านหลังติงหนึ่งนะครับเด้อ สูง141ครับ นี่ครับ เป็นลูกหลอดพี่น้องนะครับใบหลอดบ่มีกะบ่เอ่ยว่าเป็นลูกของตัวใดนะครับ ส่วนผสมหรือยังกะบ่แน่ใจคือกันเอาเลือดที่สมมากได้เอาไปรุ่นเอานะครับ นี่โตใหญ่ๆจังสี่โอ้ยพี่น้องหลัง อ่ะเดี๋ยวให้ย่างอีกเบิ่งอีกฝั่งหนึงอ่ะเป็นลูกเป็นบรามันลูกผสมครับ ใหญ่กว่าน้องแก้วผมตัวนี้29พี่น้อง 29,000นี่ครับเอาเป็นแม่บอกไปพันอยู่ในขอกระไดได้พี่น้องงามปะเลี่ยมโต เป็นตาหักปะ นะครับนี่เครื่องได้ครับหนังได้โครงสร้างใหญ่สูง141ไว้มัน2 ปี เพิ่นเบิดใส่ล่มครับพี่น้องบรรยากาศตอนที่เที่ยงนั่นละนะครับ เอาราคาดีส่งฟรีให้150 โลครับ ตัวใหญ่เด้อพี่น้องโมเมนต์หน่อยๆเด้อว่าตัวนี้ น้ำหนุกเนาะ นะครับ เล็บหน้าเขาเท่าหน้าปกติครับเป็น2ตัวครับพี่น้องแต่ตัวที่3กับติดจองไปแล้วนะครับบัวไทย ให้แค่2ตัวพอ นะครับหน้าตาเพิ่น หลังให้แตกพะยะเลยเด้ เฮ้ยเพิ่นยืนใส่กล้อง เอาขาทุกกระท้อนประกันให้ครับ15 มือครับส่งฟรี150 โลครับ ตัวใหญ่ๆนะครับสูง141นะครับแข้งขาใหญ่ๆอย่างสี่ครับ ตัวที่2อ่ะเบิ่งได้หลาย นี่เลี่ยมโตดีบ่พี่น้อง อ่ะ29ต่อรองได้ครับส่งฟรี200 โลนะลูกเนาะ จะไปอยู่ไสลูก ไปอยู่ไส ขวัญจับจุหมองนางทับนะครับ พิกัดครับอยู่บ้านสหกรณ์นิคมครับตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับ มาเบิงโตจริงเลยครับพี่น้องบ่ผิดหวังครับตัวนี้ มันโตใหญ่นะครับเลี่ยมโตงามราคาแบ่งปันหลักสองนะครับ เบิ่งได้หลาย ครับนั่งหน้านะ บรรยากาศตอนเที่ยงๆ เอาสำหรับคลิปนี้ครับมี2ตัวครับพี่น้องเนื้อ2ตัวเลยครับแม่ทองกับแม่สาวครับสนใจตัวไหนโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับเบอร์ไลน์กับเบอร์โทรเลยเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ครับพี่จ่าปทุมราชครับขอจบคลิปเพียงนี้ครับสวัสดีครับ